เห็นดูเลยลุงถูกเพื่อนแกล้งผลักตกน้ำแต่ขนาดเปียกยังไงก็หล่อเนาะคลิปนี้ยุ่นไลน์กับยูนิคอนไปเที่ยวกับแข่งเพื่อนเพื่อนมีพูดถึงแฟนเด็กต้นด้วยนะแล้วเราก็จะเออตอนเนี้ย มาครบทุกคนละเหลือต่อหนึ่งคนแล้วก็ทีมงานเขาให้คิดว่าจะทําโทษอะไรดีไหนลองข่ายใจไปเลยทุกคนลองลองเสนอนะว่าอยากอยากเห็นอะไรอยากอยากเห็นต่อโดนอะไรดีอ่ะเอาจริงนะถ้าเขาเข้ามาดูไลฟ์ก็คือจบแล้วนะไม่ดูหรอกตรงเนี้ยน่าจะรีบมาอยู่อยากเห็นอะไรเขาจะเห็นต่อโดนแล้วผมจะถ่ายให้ดูเพราะว่าเฮ้ยมาหรอเฮ้ยมาแล้ว่พูดปั๊บมาปั๊บเลยว่ะ เดย็งเย็ไว้อย่าเบยนนะคลึบโดยดวครัล็อกล็อกเขมมากกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวเลยมาสายมาสายล็อกเรียบร้อยสายล็อกเรียบร้อยบ้านรักเอฟสวัสดีครับโอ้โหครบแกงนะะทำไหนกอดจะทาไหนอแล้วหนึ่งคนตอนนี้ครบแล้วทุกคนที่จะมาวันนี้ แต่ว่ามีบางส่วนกลับไปวันนี้โซดไวดีกว่าอ๋อเมื่อกี้เขาโทรมาหาผมด้วยไม่ใช่เลยใครอะัแล้วไม่รับเหรอ <laughs> โอ้คุณไม่รับคนรู้ใจได้ไงวะเรนน้อยซี <c oughs> เสียงดังมากเพราะาอยู่หลายคนนะตอนนี้นี่ครับบรรยากาศบ้านแล้วคุณป้าหนึ่งคนเป็นยังไงอไก็ได้ี่บรรยากาศบ้านนะแล้วมีโต๊ะพูด้วย โตะพูวิลล่าพี่เจอฟิลเตอร์ของเขาไปคือจบแล้วนะั <laughs> น้ลโลกเลยไป่ะท <laughs> ั้งโลกเลยเลียวจัดแต่เรายังไม่ได้คิดคำลงโทษของให้ต่อเลย <c oughs> ตามมาจากคลิปตกน้ำ <laughs> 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 ผมโดนทีบตกน้ำมาเมื่อวานได้ยินเนะเขาบอกได้ยินครบบชิงาะเอาเอะไรเอาอะไรต่อดีเล่นอะไรดี <c oughs> <c oughs> ผมทำโทษปุ๊บผมกลับเลย <laughs> ผมไปและ <laughs> อย่ารีวิวค่าได้เลยคะ่ะตันไม่อยู่อ่ะสิโดนเตะตกน้ำเหมือนกันนะโมเมนแฮปปี้เบิร์ดเดย์ให้เพื่อนรัก เก็บตกพาชมเบื้องหลังการซ้อมงานแฟนไซค์ครั้งแรกของต้น